สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะ และเราอยู่กันในคลิปฝันร้ายให้กลายดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ จะมาบอกถึงเรื่องของการสะเดาะเคราะห์แก้ฝันร้ายกันค่ะนะคะ เพราะเราบอกแล้วนะว่าเราฝันตอนไหนควรเอามาตีความนะคะ แล้วฝันวันไหนมันเกี่ยวข้องกับอะไร วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์เวลาที่เราฝันร้ายว่าจะทำอย่างไรกันบ้างนะคะ วิธีการแก้ฝันนะคะ ที่คิดว่าเป็นวิธีโบราณโบราณนะคะ ดั้งเดิมเนี่ยน่าจะมีอยู่ด้วยกันสามวิธี ก็คือหนึ่งการแก้ฝันกับต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือการที่เราไปแก้ฝันกับพระแม่คงคานะคะ หลายคนก็คงเคยได้ยินค่ะ และอีกประการหนึ่งก็คือการแก้ฝันกับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ หรือผู้อาวุโสที่เราเคารพนับถือ เช่นสมมุติว่าเราเกิดฝันร้ายนะคะ โบราณท่านว่าให้ไปเล่าความฝันนั้นกับต้นไม้ใหญ่ ให้ต้นไม้นั้นเนี่ยนะคะ รับฝันร้ายของเราไป อย่าได้วนเวียนเข้ามาใกล้ตัวเรา และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการไปเล่าความฝันนั้นให้กับพระแม่คงคา เช่นตักน้ำขึ้นมาขันหนึ่ง พูดให้พูดกับพระแม่คงคาในขัน แล้วก็ลดน้ำลงไปเพื่อที่จะให้พระแม่คงคาเนี่ยรับฝันร้ายนั้นออกไปจากเรานั่นเอง หรือนะคะไปเล่าฝันร้ายให้กับผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักเนี่ยฟังเมื่อเราจบปุ๊บเนี่ยท่านก็จะบอกกับเราว่าเออฝันร้ายให้กลายเป็นดีนะลูกนะเออนี่แหละก็คือคำแก้เคล็ดฝันร้าย ทั้งสามวิธีนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบโบราณโบราณค่ะนะแต่เรายังมีวิธีการแก้ความฝันด้วยคาถาแก้ฝันร้ายอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคาถาบทนี้ก็คือบทยันทุนนิมิตตังนั่นเองนะคะ หลายคนก็อาจจะรู้แต่บางคนก็อาจจะไม่ทราบนะคะ คาถาบทนี้นะคะ ก่อนจะท่องให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดด้วยยันทุนนิมิตตังอวมันครัญจโย จามนาโปสกุนัสสะสโท ปาปะกโหทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโย จามนาโปสกุนัสสะสโท ปาปะกโหทุสสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุนัสสะสโท ปาปะกโหทุสสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุนะคะ ท่องเสร็จแล้วนะคะ ก็ อธิษฐานขอให้ฝันที่เราฝันร้ายนั้นนะกลายเป็นดี นอกจากสวดคาถายันทุนเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ คุณก็อาจจะไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะ ตามกำลังวันเกิดนะคะ อาจจะปล่อยปลาก็ได้ หรือจะไป ปล่อยปล่อยวัวปล่อยควายก็ได้แล้วแต่ถ้าสัตว์ใหญ่ก็ทำตามกำลังทรัพย์นั่นเองนะคะ และการไปทำสังฆทานที่วัดพร้อมกับเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ ชีวิตที่มืดมนก็จะมีแสงสว่าง ถ้าคุณถือศีลได้ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ฝันร้ายนั้นน่ะกลายเป็นฝันดีไปได้ด้วยนะคะ